สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ <laughs> สามเครื่องฮะ ปากคลองตลาดนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นดงดอกไม้ เป็นตลาดขายส่งดอกไม้ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะ ผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่า ดูตลาดปากคลองตลาดนะในส่วนที่เป็นกลุ่มร้านดอกไม้แค่นั้นนะครับ จะไม่ได้เข้าไปส่วนอื่น แต่ว่า ดอกไม้ที่นี่ ส่งทั่วประเทศนะฮะอันเนี้ยถุงละ30 บาท ขายส่งทั้งทำไปด้วย จะให้ดูที่จริงมีสองฝั่งนะครับ เขามีสองฝั่ง ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน แต่ผมจะไม่เดินข้ามไปผมจะเดินแบบผ่านๆนี่คือบรรยากาศที่ปากคลองตลาด เนี่ย ถึงแม้ตอนนี้จะมีสี่มุมเมืองกับตลาดไทย เข้ามา แต่ว่า ให้ดูครับ อันนี้คือจุดศูนย์กลางตลาดใหญ่ที่สุดที่ขายส่งดอกไม้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ เขาจะมีทั้งทางรถแล้วก็ทางเรือครับ เขตบางกอกน้อยเขาบอกว่าปลูกดอกกล้วยไม้ส่งเยอะที่สุดเมื่อก่อน ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดศูนย์รวมพล นี่ เป็นเวลากลางคืน ตลาดที่นี่เขาจะไม่หลับไหลฮะ นี่ครับ มีทั้งคนมา รับไปขายต่อ เนี่ย กลางวันเขาก็จะเปลี่ยนเป็นขายอย่างอื่นไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี่กลางคืนนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย คนแห่มาซื้อดอกไม้ ถุงละ25 บาท ดอกดาวเรือง ถ้าอยู่นี่25แสดงว่าออกจากสวนมา10 บาทนะครับ ถุงหนึ่ง ก็ไม่ถึงดอกละบาท มั้ง อันนี้กลุ่มนี้จะเป็นบัวซะเป็นส่วนใหญ่ น่าดูคนมาเดินดูนะครับดูภาพมุมไกล นี่ส่วนเดียวของ ที่เป็นตลาดดอกไม้ถ้าเข้าลึกในซอยผมไม่เข้า ดู จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสุดนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นบรรยากาศโน่นก็เข้าไปซอยนั้นก็เป็นดอกไม้ดอกไม้ทั้งซอยสวัสดีครับแม่ค้า <laughs> อันนี้กลางวันมีขายไหมครับ กลางวันก็ยังมีอีกเหรอ
แต่น้อย
แต่น้อยใช่ไหม กลางคืน นี่จะใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วมั้งเนาะ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วเนาะ ดอกไม้ <laughs> ขายส่ง ใช่ไหม เพราะตลาดไทยสี่มุมเมืองมันไม่เท่านี้ เคยไปเดินแล้ว
ซื้อให้ดอกบัวไปให้
ขึ้นชื่อลือชามานานแล้วนะครับเรื่องขายส่งดอกไม้
ไม่ใช่หรือจะเรียกรถนะ
นั่นแหละเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆ เยอะมาก การเป็นตลาดกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะหลับไหล แต่ก็จะมีขายบ้าง เพราะว่าคนที่มาส่วนมากก็ของมาส่งแล้วก็มี มารับไปขายอีกต่อหนึ่งนะ ดอกดาวเรืองมีทั้งแบบสีเหลืองแล้วก็ เหลืองเข้มนะ มีทุกดอก นะ ทางนี้ดอกมะลิ ผมเข้าใจว่าราคาของนี้น่าจะมีการดูตลาดว่าของน้อยของมากเหมือนกันเลยครับ อันนี้เป็นดอกรักดอกมะลินะครับ สะเดวฝั่งโน้นก็เยอะเหมือนกันครับ ผมไม่รู้ว่าคนไหนฝั่งไหนโดนเยอะกว่าตลาดขายส่งเสริมเกษตรไทย นะ มาดู อันนี้
ยังไงอะ
ทางซอยก็น่าจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดนะผมไม่เข้านะครับ แต่น่าจะทั้งล็อกจะเป็นดอกไม้ทั้งหมดแต่ล็อกนี้จะเป็นดอก บ้านผมเรียก3,000 ปีดอกรักนะครับ ดาวเรืองจะเยอะกว่าเพื่อนนะ เนี่ยกลุ่มนี้ก็ดอกรัก ถุงละ30 บาท ก็แม่ค้าย่อยเอกเขา มารับเอาจากนี้ไปขายเหมือนกันครับเพราะผมเคยนั่งรถไฟไปเที่ยว ฝั่งโน้นก็มีแม่ค้า รอบตอนบ่ายเขาจะมีแม่ค้ามาเอาดอกไม้จากที่นี่ไปขาย <laughs> เคยที่ช่วยเขายกขึ้นลงรถไฟอยู่เพราะมันเยอะ อ๋อ เขาก็แบบ อะไรอะคนบนรถไฟเขาก็ช่วยยกลงแต่รถไฟเขาก็ดีนะครับว่าของลงไม่หมดเขาก็ไม่ได้ออกนะไม่ใช่ว่าเขาเร่งตามเวลาขนาดนั้น เขาจะดูสัญญาณ ธงเขียวอะไร ค่อยออกได้เหมือนกัน เนี่ย ไม่ได้นั่งรถเมล์นานแล้วสาย 8/238 ไปถึงแฮปปี้แลนด์ โอ้ เดี๋ยวผมให้ดูผลไม้บางฤดูมันแพง ละมุดโล90ชมพู่โลละ100ส่วนมากน้องๆนักศึกษามันเขาจะ มาซื้อเยอะผมเห็นหอบเกือบทุกคนเลย ดูกำลังแจกันน่ารักน่ารัก
ฮัลโหลจ้าแม่แม่มาตลาดไหมคะ
นี่นะครับ ผมจะให้เดินไปเรื่อยๆจนสุดนะ ทางนี้เป็นผักแล้วเว้ย <laughs> ออกจากดอกไม้แล้วพี่น้อง เป็นผักแล้วเป็นผักแล้ว เป็นผักแล้ว ผลไม้กระป๋องอ่ะดูครับปากคลองตลาดเนี่ย ใครไม่เคยมาผมก็ไม่เคยมากลางคืนเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่เคยเดินผ่าน คึกคักมาก ตอนนี้ก็เวลา5 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง ดู อ้าว เริ่มจากรถคันนั้นมาผมเริ่มเห็นรถเข็นขายของนี่เป็นแถวเลยครับ ลงอยู่บนถนนแล้วก็รถส่งของก็จะไปอยู่เลนที่2อ่ะ เป็นทางวันเวย์ครับ เหลือทางไว้รถเมล์วิ่ง ทางนี้เป็นผักแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> นี่ ที่ตำตาก็คือรถเข็นขายของครับ ดูรถเข็นขายของ ข้างในก็เป็นตลาดนะครับทางฝั่งซ้ายอันนี้เป็น ผลไม้ผักสดแล้ว ออกจากดงดอกไม้นะครับ มักเอ๊ะ นี่ ผมให้ดูรถเข็นเนี่ยตามบาทวิธียาวมาอย่างโน้น นะ <laughs> เขาก็ คงจะขายให้แรงงานแถวนี้แหละครับ <laughs> มีแต่คนแซวผมใช้3เครื่องนะผมมาทีเดียวเอาให้คุ้มนะทำหลายช่องพี่น้อง
มันมีข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
เนี่ยก็มีดอกไม้ผสมกับผัก ผลไม้นะครับตรงนี้ โอ้โหอันนี้ร้านขายของ เนี่ยครับเป็นรถเข็น เต็มเลย นะ ค่าบริการนะวิน ท่าเตียนท่าช้างท่าพระจันทร์ท่าพระอาทิตย์ ของมอไซค์เป็นมอไซค์รับจ้างนะ วิน <laughs> เดี๋ยวนะครับเขาบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ต้องเรียกที่ไหนไม่รู้ เอาตรงนี้ผักลงครับ เขาน่าจะมีทั้งคืน ผมเห็นปลาหมึกย่างแล้วผมจะกิน เดี๋ยว จะให้เดินน่าจะไม่ทั่วเพราะว่า เยอะ นั่นเป็นสน.พระราชวังนะ ผมเห็นวินมอไซค์วินมอไซค์เรียกตรงไหนไหมคะ
ไม่รู้
วินมอไซค์
ไม่มีแล้วล่ะครับ
เอาเขาไม่มีแล้วเหรอเขา
ใช่
ก็เห็นป้าย
เดี๋ยวก็ ดูคอยดูเอา
งั้นก็ต้องเรียกตุกๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปสนามหลวงต่อ ทางนี้เป็นผักนะ นี่ก็ขายส่ง กลางคืนกลางคืนใช่จริงๆมีรถมาส่ง ว้า อุ้ยรถไฟฟ้ามาลงขึ้นถึงนี่อะไร ลงตรงนี้บ่ ไปสนามหลวงเท่าไหร่ครับตุกๆผู้เดียว
จะคน ไปดิ
เอาขึ้นสีแพงเดี๋ยวผมเป็น60 บาทบ่
โอ้ย
เขาปิดแล้ว
ไปสนามหลวงกับ เขาปิดแล้วเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้ได้อยู่
เขา
เจ้าเนี่ยปิดแล้วเขาปิดแล้ว
โอ้รถตุกๆเขาปิดทางแต่ว่าคนยางได้แม่นบ่ครับ โอเคเดี๋ยว ตลาดดอกไม้ที่ผมถ่ายมาให้ดูครับว่าใหญ่ ใหญ่ใหญ่ที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู สองข้างทางที่จะผ่านเข้าไปที่สนามหลวงนะครับจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สนามหลวงว่าเป็นยังไง